ผู้มีปัญญาให้ความสุขแก่ผู้อื่นแล้วตนเองก็ได้ความสุขด้วย คิดถึงการกระทำของตนเองเวลาใดมันชื่นใจยกมือไหว้ตนเองก็ได้ ความเห็นแก่ตัวคนเห็นแก่ตัว จะมีความสุขเมื่อได้เอาเปรียบผู้อื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนตนเองก็มีความสุขอยู่ได้ แต่คนที่มีคุณธรรม โดยเฉพาะธรรมะชั้นสูงที่พระพุทธเจ้าปลุกเราให้พระสงฆ์ ทุกรูป ถ้าเธอจะไปเทศสอนใครก็ตามจะอนุเคราะห์ใครก็ตาม ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นมิตร สหายไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นอำมาตย์ข้าราชการพระราชามหากษัตริย์ ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นญาติเป็นสายโลหิตเป็นพ่อเป็นแม่ เธอจงไปแนะนำพร่ำสอนชักชวนบุคคลเหล่านั้น ให้เสพให้ตั้งมั่นให้สมาทานถือเอาอยู่ซึ่งคุณธรรมสี่ประการคือศรัทธาศีลจาคะปัญญา ถ้าเธอสามารถทำให้เขาตั้งอยู่ในธรรมสี่ประการนี้ได้ เรามองไม่เห็นการที่ภิกษุจะทำประโยชน์อันเลิศอื่นใดที่จะยิ่งกว่าการที่เธอได้นำพหุชนทั้งหลายให้ปฏิฐานมั่นในอริยญยธรรม